สวัสดีครับ เจอเจอกับ Socialcam ของโทริคุมะกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เกิดอาการเหงาครับ โทริคุมะเหงาจุงเบยนะครับ นอนไม่หลับด้วยในค่ำคืนนี้ เลยนึกถึงเพลงนี้ขึ้นมาได้เป็นหนึ่งเพลงนะครับ ที่โทริคุมะชอบมากและเป็นเพลงเก่าๆด้วยนะครับ ลองไปฟังกันดูแล้วกันว่าเพลงอะไรนะครับ อาจจะร้องเสียงไม่เพราะนะครับ แต่ความตั้งใจนั้นมีเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว อย่างไรลองเอาใจช่วยโทริคุมะกันดูนะครับ แล้วฟังเพลงนี้ไปพร้อมๆกัน ไม่เห็นมีใครรักฉันเลย ไม่มีใครจะคอยซับน้ำตา ไม่มีคนห่วงใย ในยามที่ใจฉันมันอ่อนล้า ไม่เห็นมีใครคิดถึงฉันเลย ไม่มีใครอยากจะเสียเวลา ไม่มีคนใส่ใจ ถูกโยนทิ้งไว้ตามลำพัง ค่ำคืนเหน็บหนาว สายฝนยังโปรยปลาย น้ำตารินดังสายฝนพรำ อยากมีความรักต้องการความทรงจำ ขอเพียงใครสักคนหนึ่ง มีใครสักคนคอยห่วงหา เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ กับเพลงเพลงนี้ห่วงหาจากพี่บานาน่าโบ๊ทนั่นเองนะครับ แต่วันนี้โทริคุมะขอยืมมา cover ก็แล้วกัน เป็นอีกหนึ่งเพลงเหงาๆที่นำมาฝากกันในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ใครที่เหงาเหมือนโทริคุมะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มากอดโทริคุมะได้เลยอันแน่มีใครอยากกอดโทริคุมะไหมเอ่ยนะครับ ถ้ามีก็ไม่ให้กอดหรอก แต่ค่ำคืนนี้หมดเวลาของโทริคุมะแล้ว ไปก่อนก็แล้วกันนอนหลับฝันดีกันทุกคนเลยนะครับ สวัสดีนะครับ